สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Your ที วี ค่ะ อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะว่าวันนี้เนี่ยน้องพัดโตะของเราหายไปไหนนะคะ เพราะว่าน้องพัดเนี่ยติดสอบค่ะช่วงนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการสอบ น้ำนุ่นก็เลยมารับหน้าที่ดูแลคุณผู้ชมนะคะในรายการ Your ที วี วันนี้แทนค่ะสำหรับใครนะคะที่อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการสอบกำลังเครียด และอยากจะหากิจกรรมทำนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายๆคนเนี่ยมักจะนึกถึง แล้วก็มักจะชวนเพื่อนๆเล่นกันนะคะในเวลาว่างนั่นก็คือการเล่นเกมนั่นเองค่ะพอพูดถึงการเล่นเกมในแง่ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มักจะมองว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระใช้เวลาที่ไม่ถูกต้องทำไมไม่อ่านหนังสืออย่างงู้นอย่างนี้หยุดค่ะคุณพ่อคุณแม่และลูกๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเกมก็มีประโยชน์เหมือนกันอย่างน้ำนุ่นเองเนี่ยก็ชอบเล่นเกมนะคะบนโทรศัพท์ยิ่งเป็นพวกเกม puzzle นะคะหรือว่าเกมฝึกสมองเนี่ยจะช่วยนะคะลับสมองให้สมองของเราเนี่ยเฉียบคมมากยิ่งขึ้น และวันนี้ค่ะน้ำนุ่นก็จะมีอีกหนึ่งมุมดีๆนะคะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม ให้เห็นว่าการเล่นเกมเนี่ยก็สามารถสร้างสิ่งดีๆได้นะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะ รายการของเราได้รับเกียรติจากน้องๆนะคะจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต รวมไปถึงค่ะอาจารย์ผู้ใจดีนะคะผู้ควบคุมนะคะโครงการนี้ค่ะ กับการแข่งขันนะคะ Asia Game Award ค่ะ ซึ่งเขาไปได้รับรางวัลมาแต่จะเป็นรางวัลอะไรนั้น และเป็นเกมประเภทไหนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะ อาจารย์และน้องๆอยู่ข้างๆน้ำนุ่นเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีคุณครูโอขออนุญาตเป็นลูกศิษย์อีกหนึ่งคนนะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นขอถามน้องๆก่อน ทั้งหมดทั้งสี่ท่านนะคะก็คือเรียนอยู่ที่คณะอะไรเอ่ยน้องน้องน้องคุกกี้
ครับคณะเอ่อ ไอทีครับเทคโนโลยีสารสนเทศครับผม
ค่ะเราเรียนมาทางด้านไอทีโดยตรงเลย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมคะการการที่เราเลือกเรียนคณะนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นทำไมทั้งสี่คนถึงมาเลือกเรียนคณะนี้คะ
ครับก็ก่อนอื่นคงสนใจเรื่อง การทำเกมว่าการ์ตูนหนังอย่างเงี้ยครับก็
อืม
สนใจว่าเทคนิคเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเราจะเรียนรู้ได้จากไหนบ้างก็คิดว่าไอทีน่าจะเป็นคณะที่เหมาะสม
ค่ะทอฟฟี่อะคะทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้หรือว่าเห็นเห็นฝาแฝดเราเรียนเราก็เลยเรียนด้วยหรือยังไงเอ่ย
ก็ชอบเหมือนกันครับคือแต่ก็ชอบเป็นเกม
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยครับ ก็คือสาขาไอทีเนี่ยก็จะเป็นสาขาเอ่อออกแบบเกมโดยเฉพาะด้วยครับ
อืม
ก็เลยสนใจคณะนี้ด้วยครับ
ค่ะ มีพื้นฐานเรื่องชอบการเล่นเกมอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะอ่ะผู้ชายยังไม่แปลกใจเท่าไหร่น้องจูนเป็นผู้หญิงแต่ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้แล้วก็ที่สำคัญมาเข้าร่วมการประกวดเกมด้วยคะจูน
ครับผม
ก็ ความจริงแล้วไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าชอบและสนใจพวกด้านแอนิเมชันพวกเหมือนการกล้วยอะไรเงี้ยค่ะอยากทำเป็นบ้างเลยมาเรียน
ค่ะ อืม อ๋อแต่ว่าพอดีมีมีโปรเจกต์ต่อยอดเราก็เลยได้มาออกแบบเกมกับเพื่อนๆ
ใช่
ใช่ไหมคะน้องอามนะคะ
ก็ชอบส่วนของ character เกมครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ในเกมก็สงสัยว่ามันทำกันยังไงก็เลยอยากลองทำ
ค่ะ นี่คือน้องอาร์ตชอบเล่นเกมอยู่แล้วตั้งแต่แรกด้วยหรือเปล่าเอ่ยใช่ไหมคะอาจารย์คะอย่างในคณะของเราเนี่ยเราสอนทางด้านเกมโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับผมเราเป็นภาคเกมโดยเฉพาะครับ
อ๋อ ค่ะมีภาคเดียวหรือว่ามีหลายๆภาควิชาคะ
อ่ามีหลายสาขาครับแต่ว่าของผมนี่จะเป็นภาคเกมครับ
อืมแสดงว่าน้องๆกลุ่มนี้ก็คือมาจากฝีมืออาจารย์ในการบ่มเพาะทางด้านเกมโดยเฉพาะใช่ไหมคะแต่ดูน้องๆเรียบร้อยมากเลยเหมือนเรียนคณะเภสัชหรือแพทย์ยังไงก็ไม่รู้นะคะอาจารย์ค่ะตัวจริงนี่เขาสนุกสนานไหมคะเพราะปกติคนเล่นเกมเขาน่าจะแบบเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเหมือนอย่างน้ำนุ่นอะไรเงี้ย
ครับ
แอปค่ะ
อาจจะ
อะไรนะคะอ๋อยังแอปอยู่ใช่ไหมคะน้องจูน <laughs> น้องจูนบอกมาแล้วว่ายังแอปอยู่นะคะก็เป็นความใฝ่ฝันของแต่ละคนที่อยากจะเรียนทางด้านไอทีโดยเฉพาะเลยทีนี้ค่ะเริ่มแรกเลยเราเล่นเกมประเภทไหนเป็นเกมแรกในชีวิตเลยจำได้ไหมคอฟฟี่กับคุกกี้ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคะ
ครับ ก
ครับ
็ตั้งตั้งแต่เด็กอะครับก็คุณพ่อจะซื้อเครื่องแบบอ่า Family Com อย่างนี้มาเล่นเล่นตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ
ครับผม
หลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกโดยเฉพาะน้องๆปัจจุบัน Famicom หรือ Family Com เนี่ยจะเป็นเกมตลับที่ใช้กดเอาใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
เล่นเกมนั้นเกมแรกที่เราเล่นคือเกม
อืมคอนท่าครับ
อ๋ออะไรนะบนบนล่างๆซ้ายขวาซ้ายขวา
ใช่ครับ
โอ้โหจำสูตรได้ครับ
สูตร สูตรสามสิบสองตัวใช่ไหมคะน้องจูนอ่ะเล่นเกมแรกอะไรเอ่ย
ครับผม
ก็เกม Famicom เหมือนกันนะคะ
ค่ะเราเราประทับใจเกมไหนที่เราจำได้
เกมที่อยู่ในสวนสัตว์สวน
อ๋อที่มีสิงโตลอดห่วงโอ้นี่ตัวแม่เลยนะคะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
<laughs> พูดไปพูดมาใช่ไหมที่กระโดดข้ามห่วงไปเรื่อยๆมีกระต่ายกระโดดนู่นโดดนี่ใช่ไหมคะเออน้องอาร์ตล่ะคะ
ใช่ ใช่ นั่นแหละ ใช่ค่ะ
เกม Tetris ครับ
เตอร์ติสใช่ไหมคะเดี๋ยวจะเป็นที่มาด้วยนะที่เราเล่นเกมเตอร์ติสนะคะมาถามในส่วนของการแข่งขันอาจารย์คะในการแข่งขัน Asia Game Award
ครับ
เห็นบอกว่ามีการแบ่งเป็นประเภททั้งหมดสามประเภท
ครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ก็มี Xbox สามร้อยหกสิบ นะครับแล้วก็
ค่ะ
Facebook แล้วก็ iPhone ครับผม
ค่ะอย่างน้องๆที่ได้รับรางวัลกันมาเราสองคนอยู่ในประเภทของ
Xbox สามหกศูนย์นะครับ
Xbox ครับ
Xbox ทรีซิตี้ หรือว่า Xbox สามหกศูนย์ นั่นเองนี่คือรางวัลชนะเลิศเลย
ครับผม ใช่
ครับ
กับเกมอะไรคะที่เราออกแบบ
ครับ อ่าเกม
Diff ครับ
เกม Diff
Diff
ครับผม
โอ้ปรบมือก่อนค่ะชนะเลิศค่ะเดี๋ยวน้องๆจะหลับนะคะทางด้านหลังของเราอยู่ในส่วนของเกมประเภทอะไรคะ
iPhone ค่ะ
iPhone กับเกมแนว
เป็นแนว puzzle
Puzzle
ค่ะ
ค่ะเป็นเกมอะไรเอ่ยที่เราออกแบบกันมา
เป็นเกมชื่อว่าบล็อกกามอนนะคะ
บล็อกกามอน
ใช่
เห็นบอกว่าคล้ายๆ Tetris ใช่ไหมคะ
ก็ไม่เชิงคล้ายค่ะแต่ว่าคือรูปแบบการเล่นมันจะแปลกแหวกแนวกว่าเกม puzzle ชาวบ้านเขาอะค่ะ
นะเดี๋ยวถ้าอยากรู้แบบแปลกแหวกแนวยังไงเดี๋ยวเราได้รู้แน่นอนอาจารย์ส่งไปทั้งหมดกี่ทีมคะน้องๆจากธุรกิจบัณฑิต
อ่าสองทีมครับ
ได้รางวัลสองทีมเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์ให้คำแนะนำยังไงหรือว่ามีการวางแผนในการส่งงานเข้าร่วมโครงการนี้ได้ยังไงคะ
ก็ทำเต็มที่ครับ
ค่ะ
ก็ทำงานกันแบบว่าคือเรียนนอกจากเรียนแล้วยังต้องทำนอกเวลากันแบบเช้ายันสว่างกันแบบเต็มที่อะครับผม
อืม ค่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ต่อยอดมาจากเอ่อในห้องเรียนหรือเปล่าเอ่ย
อ่าสำหรับสองคนนี้ไม่ใช่เลยครับเป็นโปรเจกต์ที่เขาตั้งใจเราวางแผนกันตั้งแต่ปิดเทอมแล้วครับครับผมล่วงหน้าก่อนสามเดือนก่อนที่จะมีประกวดเกิดขึ้นนะครับผม
ค่ะ อ๋อ อัน ค่ะ
ครับผม
คือพอเรารู้ว่าจะมีการประกวดเกิดขึ้น
ครับผม
เราก็วางแผนล่วงหน้าเลย อันนี้น้องๆทั้งสองคนอยู่ปีไหนกันแล้วเอ่ย
อ่าปีสามครับผม
อ๋อเพิ่งปีสามด้วยแล้วแล้วน้องจูนกับน้องอาร์ตล่ะคะ
ครับผม
ปีสี่ครับ
ปีสี่ค่ะ
อันนี้เป็นโปรเจกต์งานของเราด้วยเลยหรือเปล่าเอ่ย
ก็ด้วย
ค่ะ เราเราเราแนวคิดเรามาจากไหนคะ
อ่าผมไปเห็นในเว็บมาเป็นเกมเกมไม้ตารางของประเทศเกาหลีอะครับ
ค่ะ
ก็เลยเอามาลง iPhone
อืม ได้แนวคิดมาจากตรงนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเราต่อยอดพัฒนายังไง อาจารย์ให้คำแนะนำยังไงบ้างเอ่ย ก่อนที่เราจะส่งผลงานเข้าประกวด
ก็อาจารย์เขาก็ช่วยดูช่วยดูความเรียบร้อยให้อะครับ
ค่ะ ช่วยช่วยตรวจตราดูอีกทีว่าอุ๊ยพร้อมที่จะส่งหรือยัง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะมาถึงฝาแฝดของเรากันบ้างดีกว่า คุกกี้และทอฟฟี่ แนวคิดแรงบันดาลใจเกมของเรา เกมชื่อว่าอะไรนะคะ อีกรอบ
ดีฟครับ
Deep มาจากไหนคะ
อ่ามาจากเกมนี้จะเป็นเกมแบบ casual นะครับเล่น
อืม
เล่นจบไปเป็นรอบๆนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยจะให้เล่นพร้อมกันได้สี่คนนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นคอนเซปต์ว่ามีเอเลี่ยนบุกมาเลยให้สี่คนเนี่ยช่วยกันป้องกันฐานเลยเป็นที่มาของ
อ๋อ
Deep ครับ
อ๋อ คือช่วยกันป้องกันฐานแสดงว่าเป็นแนวแอคชั่น
ใช่ครับ
เราชอบเล่นเกมแนวนี้กันอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ แล้วเอเลี่ยนออกแบบมาจากแรงบันดาลใจจากไหนอะตัวเองนะ
อ่า
อ๋อ
ล้อเล่นนะคะ เห็นน้องเงียบไป ก็เลยจินตนาการเอง เรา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 มีแรงบันดาลใจตัวละครมาจากไหนกันคะ อืม
อ่า
ก็ส่วนใหญ่ก็มามาจากหนังฮอลลีวูดซะส่วนใหญ่ครับผม
นี่ค่ะ
ครับก็จะเป็นดีไซน์ค่อนข้างแบบแบบซีเรียสนิดหนึ่งก็จะของของฝ่ายผู้เล่นเองก็จะเป็นดีไซน์มาจากพวกทหารอะไรพวกนี้ครับแต่ดัดแปลงเล็กน้อย
อืม ค่ะ มีการดัดแปลงจากเอ่อนักแสดงฮอลลีวูดหรือตัวละครฮอลลีวูดที่เราชื่นชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม นิดหน่อยครับ ครับ
คาดหวังไหมคะว่าการทำงานของเราจะชนะเลิศหรือว่าแบบเราจะได้รับรางวัลกลับมาตอนส่ง
อ่า
เอาจริงๆเอาจริงๆนี่แสดงว่าเขาเต็มที่ตั้งใจมากค่ะ
คาดหวังครับ เพราะ
คาดหวังยังไงบ้าง
เพราะว่าเวลาทำนี้ก็เต็มที่นะครับ
ทางด้านหลังของเราล่ะคะรุ่นพี่ปีสี่เป็นโปรเจกต์ของเราด้วย อันนี้ถือว่าเป็นรางวัลโบนัสพิเศษเลยเนาะเพราะเราต้องทำโปรเจกต์อยู่แล้ว เราคาดหวังไหมตอนส่งผลงานกันไป
คาดหวังครับ
คาดหวังเหมือนกัน คาดหวังว่าต้องชนะเลยไหมคะ
ใช่
ต้องชนะ
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้รางวัลมาเราเรารู้ไหมว่าเราไปพลาดตรงไหน
ใช่ ก็ไปพลาดตรงที่ ทีมอื่นเขาเป็นเล่นได้ค่ะสำเร็จแล้วแต่ทีมเราแค่เป็น demo
อ๋อ คือของเรายังยังยังไม่ได้ลงปฏิบัติการจริงที่เล่นได้
ใช่
เป็น demo นี่ขนาด demo นะคะได้รางวัลชมเชยใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าถ้าทำจริงๆโอ้โหเกินชนะเลิศแน่นอน <laughs> เป็นแบบเหมือน A บวกเลยอย่างนี้ แล้วอย่างอย่างของเราตอนนั้นที่ทำแบบ เราได้ชนะเลิศแต่เราเราก็คาดหวังไว้ว่าจะชนะเลิศเลยใช่ไหมคะ
ครับผมคาดหวัง
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเราจะกลับมาถามเทคนิคว่าทำไมรางวัลของเราถึงชนะเลิศอันอันนั้นเขารู้แล้วว่าจุดบกพร่องของเขาอยู่ตรงไหน แต่ของเราเนี่ยทำไมถึงชนะใจกรรมการ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่วยเปิดตัวอย่างเกมเป็นการทิ้งท้ายไปในช่วงนี้ให้พวกเราได้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้
อ่า คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างเกม Deep กัน Toffee Cookie ค่ะ อย่างเวลาเล่นเนี่ย บังคับเกมยากไหมคะ
อ่าส่วนการบังคับก็จะเหมือนเกมแอคชั่นทั่วไปเลยครับ
ค่ะ
การบังคับหลักก็อยู่ที่ปุ่ม W A และ S D ครับและส่วนการหันก็ใช้เมาส์แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาเพื่อยิงครับผม
อืม อ๋อ ยิงนี่ใช้ตัวอะไรเอ่ย
คลิกซ้ายครับผมคลิกซ้ายยิงครับเหมือนเกมแอคชั่นพวกเคาน์เตอร์เลยครับประมาณนั้นเลยครับ
คลิกซ้าย อ๋อใครที่เล่นพวกเคาน์เตอร์หรือแบบ first personal shooting อยู่แล้วไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ครับจะเรียนรู้ไม่ยากครับผม
อืม Hey zombie where are you Come on baby <laughs> มาให้เรา shooting ซะดีๆนี่โอ้โหเออเป็นการแบบฝึกโฟกัสในการมองและเล็งด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ เป็นการฝึกเล็งข้อสอบเพื่อน สายตาจะเฉียบคมแน่รู้ละแนวคิดในการออกแบบเกมมาจากไหน แล้วแล้วมันจะมีทั้งหมดกี่ด่านคะ
ในช่วงนี้มีแค่ด่านเดียวครับผม
อืม ด่านเดียวก็ห้าหกเดือนแล้วใช่ไหมคะในการสร้างเกม
ครับผม <chuckles>
ห้าด่านนี่สงสัย น้องๆจะไม่ได้เรียนกันเลย
ครับผม